สิบเรื่องจริงที่คุณไม่รู้คัลแลนพี่จอง กระแสฮิตสุดปังไม่มีใครเกินคัลแลนพี่จองจากช่อง Cullen HateBerry ทั้งที่เนื้อหาในช่องส่วนใหญ่คือการไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทย แต่ด้วยความน่ารักและใส่ซื่อในการใช้ภาษาไทยที่ไร้เดียงสาทำให้เกิดกระแสของคัลแลนพี่จองยิ่งโด่งดัง สร้างฐานแฟนคลับให้เกิดขึ้นได้มากมาย และนี่คือ สิบ เรื่องจริงที่ควรรู้และยิ่งจะทำให้หลงรักคัลแลนพี่จองได้มากขึ้น หนึ่ง คัลแลนชื่อจริงคือ Park Ki Deuk เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เดิมทีคัลแลนเป็นดีเจและโปรดิวเซอร์เพลงสาย อี ดี เอ็ม ใช้ชื่อวงว่า HateBerry และยังมีสมาชิกอีก สอง คนคือเคอร์บี้และฟีโน โดยตัวของคัลแลนและเพื่อนมีความสนใจในประเทศไทย เลยได้มาทำงานและเปิดกิจการในเมืองไทย ใช้ชื่อร้านว่าเคบอม เป็นร้านเหล้าแนวเกาหลี สอง พี่จองชื่อจริงคือจองคยองเท เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม หนึ่งเก้าแปดเก้า ซึ่งพี่จองเป็นนักธุรกิจชาวเกาหลีที่หลงรักในอาหารและวัฒนธรรมของประเทศไทย ถูกชักชวนโดยคัลแลนให้มาทำวิดีโอท่องเที่ยวด้วยกัน ซึ่งพี่จองได้มาอยู่ในช่อง YouTube Cullen HateBerry ครั้งแรกในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในตอนโอป้าว่าไงเมื่อลองย่างเนยครั้งแรก ครั้งนั้นพี่จองเรียนภาษาไทยเพียงแค่ สอง ครั้ง จนคัลแลนตกใจว่าสามารถพูดภาษาไทยได้เก่งมาก และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทั้งคู่ได้เริ่มมาเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวด้วยกัน สาม น้องแดนสมาชิกคนที่ สาม ของช่อง Cullen HateBerry ช่องนี้ไม่ได้มีแค่คัลแลนกับพี่จองเท่านั้น แต่ยังมีน้องแดนหรือชื่อจริงคือคิมอินฮยอง นักศึกษาหนุ่มชาวเกาหลีที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัย เอ แบค สาขาการตลาด ปรากฏตัวในช่อง Cullen HateBerry ครั้งแรกจากคลิปเกาหลีทัวร์มหาลัยไทยครั้งแรกกับน้องชายนักศึกษาเกาหลีหนึ่งวันที่ เอ แบค ซึ่งเป็นคลิปที่บอกเล่าเรื่องราวการมาเรียนที่เมืองไทยของน้องแดน สี่ คัลแลน HateBerry เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง คัลแลน HateBerry เปิดตัวในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสอง คลิปแรกชื่อว่าการเริ่มทำ YouTube ของโปรดิวเซอร์เพลง อี ดี เอ็ม ชาวเกาหลีในกรุงเทพ ซึ่งเป็นคลิปที่บอกเล่าเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในไทย ในมุมมองที่เต็มไปด้วยพลังบวก โดยในช่วงแรกคัลแลนจะทำคลิปโดยพูดเป็นภาษาเกาหลีและมีซับไตเติลภาษาไทย แต่ต่อมาก็ได้เรียนภาษาไทยอย่างจริงจัง และพยายามใช้แค่ภาษาไทยเป็นหลัก และสุดท้ายเรื่องการใช้ภาษาที่ถูกบ้างผิดบ้างก็กลายมาเป็นเสน่ห์ของช่องในที่สุด ห้า จำนวนผู้ติดตามในช่องมากถึง สองจุดสองหก ล้านคน กระแสฮิตของคัลแลนพี่จองสะท้อนได้จากตัวเลข โดยในช่องคัลแลน HateBerry มีผู้ติดตามมากถึง สองจุดสองหก ล้านคน และข้อมูลยังระบุอีกว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมามีการพูดถึงคัลแลนพี่จองและช่อง YouTube มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อความ และได้รับ engagement รวมมากกว่า ยี่สิบ ล้านครั้ง โดยมีคลิปรวมในช่องตอนนี้มากกว่า หนึ่งร้อย คลิป หก คลิปที่คนชมมากสุดคือ หกจุดเก้า ล้านครั้ง จากบรรดาคลิปท่องเที่ยวของหนุ่มเกาหลีทั้งคัลแลนและพี่จอง คลิปที่คนเข้าชมเยอะที่สุดคือจูดี้พาทุกคนไปทริปแห่งความสนุกณสุพรรณบุรี ลงคลิปเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพัน พันยี่สิบสาม โดยเป็นคลิปที่มีความยาว หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที สิบเก้า วินาที และมียอดผู้เข้าชมสูงที่สุดเป็นอันดับแรกถึง หกจุดเก้า ล้านครั้ง เจ็ด คัลแลนพี่จองไปมาแล้วกว่า สามสิบสาม จังหวัดทั่วประเทศ ข้อมูลล่าสุดเมื่อปลายเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ คัลแลนพี่จองตะลุยไปเที่ยวจังหวัดต่างๆมาแล้วรวมกว่า สามสิบสาม จังหวัด ภูมิภาคที่ถูกเที่ยวบ่อยที่สุดคือภาคกลางจำนวน สิบเอ็ด จังหวัด รองลงมาคือภาคอีสานนับได้ เก้า จังหวัด ส่วนอันดับที่สามคือภาคตะวันตกและภาคใต้ที่ไปมาแล้วภาคละ สี่ จังหวัด นอกจากนี้ยังมีภาคตะวันออก สาม จังหวัด และภาคเหนือ สอง จังหวัดด้วย แปด คัลแลนพี่จองสร้างกระแสพาสปอร์ตอุทยานแห่งชาติ อีกหนึ่งไวรัลที่เกิดขึ้นในไทยเพราะคัลแลนกับพี่จอง จนได้ชื่อว่าเป็นพาสปอร์ตอุทยานแห่งชาติ พอไม่ว่าจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติที่ไหนก็จะทำให้มีคนสนใจตามรอยอยากไปเที่ยวอีกจำนวนมาก ซึ่งหากนับรวมแล้วคัลแลนพี่จองก็ไปมาแล้วกว่า สิบ อุทยานแห่งชาติ เช่น อุทยานแห่งชาติเอราวัณ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ อุทยานแห่งชาติภูลังกา อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หรืออย่างล่าสุดที่น้ำตกทีลอซู แม้จะไม่ใช่อุทยานแห่งชาติแต่คัลแลนพี่จองก็ได้นำพาสปอร์ตไปปั๊มในหน้าบันทึกความทรงจำด้วย เก้า ฉายาคนฝนตกและคนปลา คัลแลนได้ฉายาว่าคนฝนตกพอไม่ว่าจะไปที่ไหนฝนก็ชอบตก ซึ่งมีการบันทึกสถิติไว้ว่าคัลแลนในจำนวนคลิปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วัน พบว่าฝนตกไปแล้ว สามสิบสาม วัน ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนฉายาคนปลาเป็นของพี่จองที่มักชอบลงน้ำให้เราได้เห็น มีสถิติระบุมากถึง สี่สิบสี่ ครั้ง ทั้งการเล่นน้ำทะเล ดำน้ำ เล่นสระว่ายน้ำ สวนน้ำ น้ำตก และน้ำจากเขื่อนเป็นต้น สิบ ศัพท์คัลแลนและศัพท์พี่จอง การที่เป็นคนเกาหลีพูดไทยไม่แข็งแรง แต่กลายเป็นเสน่ห์ในแบบฉบับเฉพาะของช่องคัลแลน HateBerry ให้แฟนคลับคอยช่วยแปลช่วยให้กำลังใจกันต่อไป มีหลายคำที่กลายเป็นมีมหรือเป็นวลีฮิตในโลกโซเชียล เช่น บูด้าอ้วน พัดสังกระจาย โรงพยารถ รถพยาบาล ยายุงกัด ยาทากันยุง ยุงอาดิดาส ยุงลาย หมวกแข็ง หมวกกันน็อก ฤดูฝนจะเสร็จ สิ้นสุดฤดูฝน เมฆมืด เมฆฝน กระแส fever ของคัลแลนพี่จองนี้ไม่ใช่มาเล่นๆ ตอนปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ตอกย้ำได้อย่างดีจากการร่วมงานอีเวนต์ครั้งแรกที่สยามสแควร์ ก็มี เอฟ ซี ด้อมใจฟูแห่กันมาทุกสารทิศ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงกระแส fever มากแค่ไหน และคงเป็นตัวอย่างความสำเร็จที่เราถอดโมเดลเอาไปใช้ได้คือ ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือเริ่มต้นทำสิ่งใดก็ตาม ควรทำด้วยใจรัก และให้ความเป็นตนเองผสมผสานลงไป เพราะความจริงใจเหล่านี้จะทำให้คนสนใจในตัวเราได้มากที่สุด
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด